โตเป็นบุตรของมังกรนะคะ มีอำนาจและทรงพลังมากที่สุด สิงโตของเรานะคะ ต้องค่อยๆก้าวขึ้นบันไดค่ะ รับสิงโตตัวน้อยของเราหน่อยค่ะ อ่าตอนนี้ยังงวงเงียยังหลับอยู่นะคะ ถูกปลุกด้วยเสียงกลองค่ะ และยิ้มช่วยพัดนะคะ นี่ตื่นนิดหน่อยละ หัวยังงอกเงกงอกเงกอยู่นะคะ เอาละตื่นเต็มตัวละเต็มที่ละอ่า ถ้าเป็นการเชิดสิงโตในแบบทิศเหนือนะคะ ชาวจีนที่อยู่ทางแม่น้ำฉางเจียนะคะ เอาละตอนนี้เสียงประทัดจุดดังสนั่นเลยทำให้สิงโต ทั้งสองของเรานะคะ และมีตัวน้อยๆนะคะ เป็นครอบครัวสิงโตนะสิงโตในแบบทิศเหนือจะเป็นการเลียนแบบสุนัขนะคะ ส่วนทางด้านทิศใต้นะคะ ชาวจีนที่อาศัยอยู่ทางใต้ของแม่น้ำฉางเจีย จะนำเอากริยา ของแมวมาเป็นต้นแบบในการเชิดสิงโตค่ะ ค่ะการเชิดสิงโตไม่ใช่ใครจะมาเชิดได้ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าต้องอาศัยความแข็งแรงของร่างกายค่ะ ต้องใช้ศิลปะในการแสดงต้นแขน กล้ามเนื้อท้องนะคะ ตลอดถึงท่อนขาทั้งหมดนะคะ ต้องมีความแข็งแรงและยืดหยุ่นที่ดีค่ะ น่ารักนะคะ เคารพนบนอบนะ ก้มหัว เจ้าเชิงฮาว นะสิงโตบอกว่าไงเจ้าเชิงฮาวสวัสดีทุกคน นี่เฮามา สบายดีไหมเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะโอ้ทั้งตัวสีแดงและตัวสีเหลืองนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าเขามีลูกเล่นที่แตกต่างกันนะคะนะคะแม่ยิ้มจะคอยดูแลพัดวี นะคะให้ มีลูกตัวน้อยสีแดงกำลังฝึกวิธีเดินอย่างสง่าผ่าเผยจาก พ่อและแม่นะคะ ย่องเบาไปอยู่นะคะอังเปาข้างหลังเตรียมได้เลยนะคะอังเปา อ่าไปเล่นๆแย่ๆข้างๆ ทักทายนะคะ เรามีการแต่งกายที่แตกต่างแบบกวางตุ้งฮกเกี้ยนด้วยนะคะเพราะว่าการเชิดสิงโตแบบใต้ยังมีการแบ่งประเภทตามสี หน้านะคะตามสีของหน้าสิงโตค่ะซึ่งสีเหลืองจะหมายถึงเล่าปี่แดงจะหมายถึงกวนอูค่ะนะคะแต่วันนี้เราไม่มีสีดำมานะคะสีดำจะหมายถึงเตียวหุยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมีความหมายนะคะและที่สำคัญ ขนและผู้ยังแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ
ทุกคน นิ่งไว้ ไปได้
มีประชาชนมาดูด้วยนะประชาชน ประชาชนอลหม่านกันนะคะก็ใครเอาอั่งเปามาอวยพรเราหรือเปล่าเราจะได้อั่งเปาไหม ค่อยๆย่องเข้าไปนะคะค่อยๆย่องเข้าไป เอาละ ใกล้เข้าไปละ ใกล้เข้าไปละ นะคะลีลาสายสะโพกย้ายหัวนะคะ กำลังทำความเคารพทักทายท่านผู้อำนวยการและฝ่ายบริหารนะคะ โอ้มีมังกรนะคะอยู่แถวนี้หนึ่งตัว ค่ะ สิงโตเข้าไปทักทายนะคะเข้าไปสวัสดี ด้านช่างเฮานะคะ ทักทายสวัสดียามเช้าค่ะ ลูกสิงโตตัวน้อยน่ารักนะคะเป็นที่เอ็นดู นะคะ การเชิดสิงโตนะคะมีทั้งแบบเหนือและแบบใต้นะคะถ้าแบบเหนือคือเลียนแบบท่าทางของสุนัขมานะคะถ้าแบบใต้นะคะจากแม่น้ำฉางเจียจะเลียนแบบท่าทางกริยาของแมวนะคะ นะคะแล้วก็สีเหลืองจะเป็นตัวแทนของเล่าปี่นะคะส่วนสีดำซึ่งในวันนี้ไม่ได้นำมานะคะจะเป็นตัวแทนของเตียวหุยค่ะ
ให้แปะด้วยครับ อ้าวเดี๋ยว ให้แปะด้วยลูก
คุณครูทุกท่าน นักเรียนเป็นการศึกษา สำหรับในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาพ นะคะ ที่ ท้าทายความสามารถ ไม่ทันไม่ทัน ค่ะอย่างที่เราได้พูดไปตอนต้นว่า อังเปานั้นมาจากการ ไปกราบไหว้ ในครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะสีแดงคืออั่งเปาและคือเงิน ให้กับ นะคะ บางที่จะนำส้มไป สองลูกนะคะท่านจะเก็บไว้หนึ่งลูกนะคะ แต่ว่าโชคดีมั่งคั่งและมีความเป็นมงคล นะคะอย่างเนื้อสัตว์